โอเคเนาะคลิปนี้เราจะมาสอนไป Hardcore Mode กันดีกว่า ก็ขั้นตอนแรก ให้เรามาที่ เดี๋ยวเจ้าโลก The Void เนาะเนี่ยที่เขียนว่า The Void เออ เรามาปุ๊บนี่เราจะมาโผล่ตรงนี้ จากนั้นให้เราลงไปที่เดิมเลย เห็นตึกสีม่วงนั่นไหม ใช่ เราต้องเดินไปที่ตึกสีม่วงนั้น เอ๊บอีกนิดเดียว จะถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว <laughs> นี่ไง เขาจะมีป้ายบอกว่า Hardcore Mode เนาะ ให้เราเดินเข้าไปที่หน้าประตูได้เลย แล้วก็กด yes ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก รอสักครู่หนึ่ง ก็มันโหลดหน้าเข้าเกมปกติเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ easy มาก รอแป๊บหนึ่ง คือไม่อยากกด skip อะแม่ง คือรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเค จากนั้นหากทำตามที่บอกไปก็จะเข้ามาใน Hardcore Mode เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มันไม่มีอะไรมากเลย คือมันเหมือนกับ World ธรรมดา แค่มันจะตรงกันข้าม แล้วมันแม่งจะหัวสัตว์รัสเซียด้วย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะวิธีการเข้ามาใน Hardcore Mode แล้วก็ เรื่องหาสเก็ตบอร์ดใหม่ก็ไอเรื่องหาบอร์ดใหม่ ก็ทำคลิปไปแล้ว ไปดูได้เลย โอเค ไปแล้ว bye ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า see you again.